ในประการแรกได้ติดตามได้ข้อมูลครบถ้วนของมหาวิทยาลัยทั้งภาครัฐและภาคเอกชน และได้ให้ข้อเสนอแนะนะครับในการที่ทางกระทรวงการอุดมศึกษาจะได้นำไปช่วยกันพัฒนาให้มหาวิทยาลัยไทยมีความเหมาะสมในการที่จะยกระดับคุณภาพความเป็นเลิศในระดับนานาชาติ รวมทั้งได้มีการสนับสนุนเข้ามาช่วยในภาวะวิกฤตการณ์โควิด โดยมหาวิทยาลัยหลายแห่งได้ลดค่าใช้จ่ายค่าเล่าเรียนนะครับให้กับนิสิตนักศึกษา เป็นการแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง ได้เสนอแนะและสนับสนุนให้มหาวิทยาลัยต่างๆ จัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับผู้ป่วยโควิดจำนวนมากในช่วงที่ระบาดผ่านมา นอกจากนั้นยังได้ให้ข้อเสนอแนะและสนับสนุนให้มหาวิทยาลัยต่างๆ เป็นศูนย์ที่ฉีดวัคซีนในช่วงที่การฉีดวัคซีนนั้นมีจำนวนมากวันละหลายแสนโดส ในส่วนของการลดความเหลื่อมล้ำก็ได้ให้ข้อเสนอแนะว่ามหาวิทยาลัยควรจะเน้นความเสมอภาคของเด็กมัธยมปลาย ควรมีการรับนักศึกษาหรือนิสิตเข้าเรียน โดยให้คำนึงถึงความแตกต่าง เช่น ฐานะครอบครัวยากจนกับครอบครัวร่ำรวย จะมีโควต้าอย่างไร เด็กมีโอกาสมากในเมืองกับเด็กด้อยโอกาสในต่างจังหวัด จะสร้างความเท่าเทียมในการเรียนอุดมศึกษาอย่างไร รวมตลอดถึงการปลูกฝังจิตสำนึก ให้เด็กที่เข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัย เป็นทั้งคนดีควบคู่ไปกับคนเก่ง ให้มีดุลยภาพระหว่างหน้าที่กับสิทธิและเสรีภาพ รู้เท่าทันสื่อสังคมโซเชียลมีเดีย ตลอดจนสามารถกลั่นกรองข้อมูลต่างๆได้เป็นอย่างดี อันนี้คือในมิติทางด้านอุดมศึกษา ส่วนในมิติทางด้านวิจัยและนวัตกรรม คณะอนุกรรมาธิการในนามกรรมาธิการการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยนวัตกรรม ก็ได้เน้นเรื่องความสมดุลหรือดุลยภาพทางด้านวงการวิจัยนวัตกรรม สองสาม ประการด้วยกัน ได้แก่ อันที่หนึ่ง ดุลยภาพระหว่างการวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ กับทางด้านสังคมศาสตร์ โดยสังคมศาสตร์นั้นหมายถึงมนุษยศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ และศิลปกรรมศาสตร์ด้วย ดุลยภาพระหว่างการสนับสนุนวิจัยที่ใช้ประโยชน์ทันที กับการวิจัยที่เป็นพื้นฐานสำคัญ ทำให้ประเทศเรามีความสามารถในการแข่งขัน ที่เรียกว่า Basic Research และที่สำคัญขอให้การวิจัยนั้นได้บรรลุผล ลดความเหลื่อมล้ำ สร้างความเสมอภาคของประชาชนให้มากขึ้น งานวิจัยทุกชิ้นที่จะทำนับจากนี้ไป ขอให้มีเป้าหมายสุดท้าย ทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดี และมีช่องว่างของการเหลื่อมล้ำลดลง และถ้าสามารถสู่ความเสมอภาคได้ ก็จะเป็นเป้าหมายสำคัญของการวิจัยและนวัตกรรม อันนี้เป็นภาพรวมผลสัมฤทธิ์นะครับของฝั่งวิจัยนวัตกรรม รวบรวมไปพร้อมกับฝั่งอุดมศึกษาหรือมหาวิทยาลัย ก็จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถจะมีการปฏิรูปการศึกษาร่วมไปกับการศึกษาพื้นฐานและอาชีวศึกษาได้ครับ